ไปฟังคนพูดฟุ้งฟันเผือ เท็จและจริงจานเจือคละเคล้า คือมีดเที่ยวกรีดเถือท่านทั่วไปนา ฟังจะพลาพลอยเข้าพวกเพ้อรังควาน
เฮ้ย ดูอาร์ตี้ดิ ใส่รองเท้าเหมือนจะไปวัดเลยว่ะ
ทรงผมเนี่ยนะ แม่ตัดให้ปะเนี่ย
เราทำอะไรผิดเหรอ ทำไมต้องพูดแบบนี้กับเราด้วย
โอเคป่าวตี้
ไม่เป็นไรหรอก
ฟังนะตี้ นายไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครเลย นายเป็นในแบบที่นายเป็นอะดีอยู่แล้ว อย่าไปสนใจคำพูดที่ไม่มีประโยชน์เลย เรามีค่า ไม่ใช่สิ่งที่เขาพูด
ขอบคุณนะปัน
ไม่กี่วันต่อมาหัวหน้าห้องได้รู้เรื่องทั้งหมดจึงเรียกทุกคนมาพูดคุย
ปัง บอส เราอยากให้พวกนายลองคิดดูอีกทีนะ ว่าสิ่งที่พวกนายพูดออกไปอะทำให้เพื่อนรู้สึกยังไง
เราไม่ได้ตั้งใจ เราแค่พูดเล่น
แต่บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเล่น ๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องเล่นสำหรับคนอื่นหรอก การล้อเลียนคนอื่นไม่ได้ทำให้เราดูดีขึ้นนะ อยากให้พูดกันดี ๆ มากกว่า
ขอโทษนะอาร์ตี้ เราไม่ได้ตั้งใจทำให้เป็นเรื่องใหญ่อะ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย เราไม่ได้โกรธ
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ทุกคนก็ได้กลายเป็นเพื่อนกัน และกลับมาเป็นห้องเรียนที่อบอุ่นอีกครั้งนึง
สำหรับข้อคิดนะครับ ข้อคิดคือ อย่าไปสนคำว่าร้ายของคนอื่น